สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นมารูนะครับเป็นตัดหญ้ามารูนะครับ ตัวนี้มันขึ้นต้นด้วย เอฟ อี สามหกศูนย์นะครับเป็นคลัตช์ใหญ่นะครับกกหางก็เหมือนเหมือน น่าจะเหมือนตัวเดียวกับ เจ สามห้า นะครับเป็นกกใหญ่นะครับ มีอุปกรณ์มาครบนะครับเป็นของใหม่นะครับงานกล่องนะครับ นี่นะครับ ใบตัดนะครับ ถ้วยตวงนะครับประแจบล็อกนะครับ ใบเซอร์ นะครับบังหญ้านะครับหัวเกียร์ใหญ่นะครับ นี่ครับอยู่ในกล่องทั้งหมดเลยนะครับเป็นของใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นคลัตช์ใหญ่นะครับ นี่ครับ บี ซี สามหก นะครับ สามสิบหก ซีซี นะครับคลัตช์ใหญ่นะครับ อะไรหาง่ายนะครับ ทนทานนะครับ Made in Japan นะครับ ท่านใดสนใจนำเอาไปใช้งานประกอบใช้งานได้เลยนะครับเป็นของใหม่นะครับ ต้องแพ็คลงกล่องเหมือนเดิมนะครับนี่กล่องอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ มารุยาม่านะครับตัดหญ้านะครับความยาวหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ น้ำหนักไม่มากนะครับเครื่องเป็นสองจังหวะนะครับผสมสองที่นะครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็ สอบถามผมได้นะครับของใหม่ยังไม่เคยโดนน้ำมันนะครับยังไม่เคยติดนะครับ สามสิบหกซีซีนะครับเพียงพอต่อการตัดหญ้านะครับไม่ต้องตัวใหญ่มากมันหนักพี่ สายนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ ขอบคุณครับ